ในการขอสินเชื่อนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าอนุมัติเนี่ยไม่ง่ายเลยครับและเราเนี่ยต้องเตรียมตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเอกสารเนี่ยก็เยอะนะครับไม่ว่าในส่วนของ statement สลิปเงินเดือน หลักฐานการทำงาน บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราอยากที่จะสมัครนะ แต่มันติดตรงที่ว่าเราเนี่ยติดเครดิตบูโรหรือบางครั้งเนี่ยติดแบ็คลิสต์ทำให้เราเนี่ยคิดไปเองว่าเราเนี่ยไม่สามารถสมัครสินเชื่อได้ใช่ไหมครับซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ถูกและไม่ผิดนะครับเป็นกรณีกรณีไปเป็นเคส by เคสไปครับอย่างคุณพี่คนนี้นะครับเขาเนี่ยทักมาสอบถามผมครับว่าเขาเนี่ย สินเชื่อเนี่ยผมทำไม่ได้หรอกครับพี่เพราะผมติดเครดิตบูโรคำนี้นะครับติดเครดิตบูโรเนี่ยมันอาจจะจริงแล้วก็ไม่จริงนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถขอหรือไม่ขอได้ครับเพราะสินเชื่อบางตัวเนี่ยถึงแม้เราจะติดเครดิตบูโรเนี่ยเราก็สามารถขอสินเชื่อได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสินเชื่อแบบจำนองที่ดินจำนองบ้านรีไฟแนนซ์รถอันเนี้ยถึงแม้เราติดเครดิตบูโรเนี่ยก็ยังมีโอกาสในการได้รับอนุมัตินะครับแต่เครดิตบูโรของเราเนี่ยจะต้องไม่ถึงขั้นฟ้องร้องในศาลนะครับตัวเนี้ยมีโอกาสในการสมัครครับหรือนะครับเราเนี่ยติดเครดิตบูโรก็จริงแต่ความรุนแรงเนี่ยไม่เยอะมากเพราะในความเป็นจริงแล้วนะครับบูโรเนี่ยมันมีหลายเลเวลครับเลเวลสูงสุดเลยเนี่ยก็คือเราเนี่ยโดนฟ้องศาลเรียบร้อยแล้วอันเนี้ยขอสินเชื่อแทบจะไม่ได้เลยครับเลเวลถัดลงมานะครับเลเวลกลางๆเราเนี่ยติดค้างค่างวด1งวด2งวด3งวดแต่ยังไม่โดนฟ้องศาลกับเลเวลเบื้องต้นก็คือเราเนี่ยแค่ผ่อนชำระล่าช้าไปวัน2วัน3วันแต่ยังไม่ถึงขั้นที่เราเนี่ยผิดนัดชำระหนี้แล้วแต่เลเวลเราครับในเลเวลขั้นต้นกับเลเวลขั้นกลางเนี่ยเรายังสามารถขอสินเชื่อแบบปกติได้อยู่นะครับแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมเอกสารเนี่ยให้แน่นนิดนึงครับของเคสพี่เขานะครับอยู่ที่เลเวล2ครับเลเวลกลางก็คือพี่เขาเนี่ยมีค้างชำระค่างวดก่อนครับสิ่งที่แนะนำได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการค้างชำระค่างวดและติดเครดิตบูโรนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยครับเคลียร์ยอดที่เราค้างครับไม่ว่าเราเนี่ยจะค้าง 1 2 หรือว่า 3 งวดนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องเคลียร์ยอดตรงนั้นก่อนครับหลังจากเราเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณ 6 เดือนครับใน 6 เดือนนี้ให้เราทำการผ่อนชำระเนี่ยให้ตรงเวลาที่สุดโดยที่ไม่ล่าช้าแล้วก็ไม่ขาดส่งนะครับหลังจาก 6 เดือนนะครับเราลองสมัครสินเชื่อใหม่ครับทีนี้นะครับเราเนี่ยก็จะมีโอกาสในการได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้วครับเพราะสถาบันการเงินเนี่ยเขาก็จะดูว่าเราเนี่ยเคลียร์ตัวเองเรียบร้อยแล้วนะและในระยะ 6 เดือนเนี่ยเรามีการส่งปกติไม่ผิดนัดไม่ล่าช้าทีนี้นะครับสถาบันการเงินเนี่ยเขาก็จะคิดประมาณว่าเอ้ยเนี่ยลองปล่อยให้ก่อนดีกว่าไหมวงเงินอาจจะไม่เยอะมากลอง test ดูก่อนคนคนนี้อาจจะโอเคแล้วอาจจะเคลียร์ทุกอย่างจบแล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราเนี่ยติดเครดิตบูโรมันไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถขอสินเชื่อได้นะครับแต่ก็เป็นเคส by เคสนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอาการไม่รุนแรงเนี่ยสามารถขอสินเชื่อได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือว่าลังเลว่าจะไปสมัครตัวไหนดีเนี่ยสามารถทักแชทมาขอคำแนะนำแบบ1ต่อ1กับทางผมได้นะครับ ครับและจากคลิปนี้แล้วนะครับทั้งผมเนี่ยได้มีการแชร์เทคนิคการเงิน แล้วก็สินเชื่อที่น่าสนใจเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับ โดยคลิปวิดีโอเนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วครับ สามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับ